สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนสร้างเครื่องเก็บผักดิจิตอลสไตล์ของผมเองนะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ การสร้างเครื่องนี้ ก่อนที่เราจะไปสร้างนะครับ เราก็มาลองดูกลไกของมัน ว่ามันทำงานยังไงกันก่อนนะครับ ผมบอกไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับ ว่ากลไกของมันนี่ง่ายไม่มีอะไรยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บพวกพืชผักออกจากกล่องก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูกันว่า มันจะทำได้จริงหรือเปล่า เอาละ one two three ไป ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ เห็นดิน ที่เราใช้ปลูกนะครับ มันไม่กลับเป็นดิน ปกตินะครับ มันก็จะเป็นดินไว้ใช้ปลูกได้ต่ออีกนะครับ หลังจากที่เราได้ไปลองใช้เครื่องที่ผมสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ปรากฏว่ามันใช้ได้จริงนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองเอาไปสร้างและเอาไปทำดูนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างเราก็มาดูของนะครับ ของก็มีประมาณนี้แหละครับ ไม่ได้ใช้เยอะมากสักเท่าไหร่ เมื่อท่านผู้ชมเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มวิธีการทำเลยนะ ขั้นแรกเราจะเริ่มจากการขุดบล็อกประมาณ 13 บล็อกนะครับ ยาว 13 กว้างประมาณสัก 4-5 บล็อก แต่ผมจะ ขุดไปแค่ 4 บล็อกก่อนนะครับ โอเคครับ เมื่อท่านผู้ชมขุดเสร็จแล้ว เราก็จะวาง บล็อกนะครับ เป็นบล็อก ไอรอนนะครับ วางไป สักหนึ่งแถว เสร็จแล้วก็เว้นไว้ประมาณสัก1บล็อก แล้วเราก็วางดินที่เราใช้เพาะปลูกนะครับ ซึ่งช่องที่เราเว้นไว้เราจะใส่เป็นน้ำนะครับ เพื่อให้ดินมันชุ่มนะครับ เวลาปลูกผักมันจะได้ อาจจะโตไวขึ้น ก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากผมจะไม่รอหรอกครับ เพราะว่าผมขี้เกียจรอ ผมจะใช้เป็นผงกระดูกแทน เมื่อเราขึ้นโครงได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะเริ่ม วางกล่องนะครับ ไปนะครับว่ายังเหลืออุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่ง แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้ชื่อมันเท่าไหร่นะครับ มันก็จะเป็นรูปคล้ายๆกลวยแบบนี้ แต่ท่านผู้ชมบางคนจะไม่รู้นะครับว่าการวางไอ้ของสิ่งนี้มันวางไง ให้ท่านผู้ชมกดนั่งนะครับ นั่งแล้วก็กดวาง เมื่อวางเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะขอแต่งทางเดินข้างหน้าให้มันสวยสักหน่อยนะครับ ผมจะใช้เป็นเหล็กไอรอนนะครับ เพื่อในการวาง ผมก็จะขุดยาวไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมขั้นตอนถัดไปเราก็จะเริ่ม เป็นการวางโครงของเพื่อจะวางเลสโตนนะครับ เราจะสร้างโครงขึ้นมาก่อน เมื่อสร้างโครงเป็นรูปฟันปลาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะปิดด้านบนเพื่อความสวยงามนะครับ โอเคครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มทำแผงวงจรของมันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็จะวางบล็อกไอรอนเพื่อให้มันเชื่อมต่อกับสวิตช์นะครับ แล้วก็วาง redstone ยาวมา เอาละครับ เราก็จะมาเริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ ซึ่งวงจรนี้เป็นวงจรที่ง่ายมากนะครับ ไม่ได้ยาก เพราะว่าเป็นการต่อโดยตรงเลยนะ ซึ่งต่อไปเราก็จะใช้ไอ้เจ้าแผงอันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกมันว่าอะไร การที่เราใช้แผงตัวนี้นะครับ มันจะช่วยให้ redstone เราไปใช้งานได้ไกลมากขึ้นนะครับ เมื่อเราวาง redstone เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาลองกดใช้งานดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้แล้วก็แสดงว่า ใช้งานได้ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการตกแต่งก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบ สไตล์แบบไหน ก็ตกแต่งสามารถตกแต่งได้เลยนะครับ แต่ผมก็จะเอาง่ายๆแบบนี้แหละ ซึ่งมันจะ ดู เป็นธรรมชาติดี โอเคครับ เมื่อตกแต่งเสร็จแล้วเราก็จะมาลองปลูกและกดใช้งานดูเลยนะครับ แล้วก็จะปลูกเมื่อปลูกเสร็จแล้วเราก็จะมาลองกดดูว่ามันใช้งานได้จริงไหม โอเค ใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับผมลองไปสักพักแล้วผมว่ามันให้ผลผลิตน้อยเกินไป ผมก็ จะใช้เป็นกระจกนะครับ เพื่อปิด ไม่ให้ข้าวมันกระดอนขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อให้มันลง ไอ้เจ้าตัวที่เป็นกลวยนะครับ เพื่อให้เราได้ผลผลิตมากขึ้น นี้ก็อาจจะมีสาระสักเล็กน้อยนะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็ลองเอาไปทำดูได้นะครับ อาจจะหาวิธีแก้ใหม่ๆก็ได้นะครับ ให้มันดีขึ้นกว่านี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมพูดนะครับ ก็อาจจะเขินๆสักหน่อย <laughs> ก็จะคอยทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right.